สวัสดีครับวันนี้เป็นเนื้อหา ที่ต่อจากเรื่องว่าทำไมเรา ถึงต้องมีการวางผังทีนี้ถ้าวางผังไปแล้ว มันยังเขาเรียกว่า ผังของการทำงานของ รายผลิตแบบเดิม ยังมีอยู่ มันจะมีองค์ประกอบหรือเกี่ยวข้องกับอะไรบ้างเดี๋ยวเรามาดูกัน ก็เหมือนอย่างหัวข้อที่กล่าวมาตอนหัวข้อแรกนะครับว่า เราวางผังเพื่อ จัดตำแหน่งคน ตำแหน่งเครื่องจักรและก็ทำให้ วัตถุดิบมันเคลื่อนที่เข้าไปวัตถุดิบในรายผลิต พอมันแปรรูปแล้ว พอผ่านเครื่องจักรก็แปรรูปไปตามขั้นตอนนะครับ และสิ่งอำนวยความสะดวก สิ่งอำนวยความสะดวกแล้วก็สนับสนุนการผลิตคืออะไรบ้างครับเช่น อุปกรณ์ต่างๆ ที่มาช่วยทำให้เกิดความสะดวกระหว่าง อะไรระหว่างคน เครื่องจักร ที่ทำให้อะไรครับที่วัตถุมันเคลื่อนที่ได้สะดวกขึ้นเช่น รถเข็น นี่เลยครับ รถยกภาษาอังกฤษเขาเรียก hand lift handling เช่นรถที่เข็นแล้วเรามีไอ้มือโยกแยกแยกแยกเข้าไป หรือ รถโฟล์คลิฟต์ รถโฟล์คลิฟต์ก็รถคันใหญ่หน่อยมีเหมือนงาช้างเสียบไปที่ พาเลทคือก็ไอแผ่นเอาไว้วางของแผ่นสี่เหลี่ยมแบนๆ ก็เลยบอกว่าถ้าตำแหน่งมันไม่เหมาะสมก็จะยังเป็นปัญหาที่เกิดในรายผลิตในโรงงาน ตั้งแต่ยุคปฏิวัติอุตสาหกรรมจำได้ไหมยุคปฏิวัติอุตสาหกรรม คืออะไรครับตั้งแต่ Industry 1.0 ถึง Industry 4.0 นะตอนนี้ เขาบอกว่าถ้ามีการเคลื่อนย้ายเครื่องจักรวัสดุ หรือปัจจัยการผลิตอื่นๆ ก็มีผลกับการวางผังเป็นผลจากการวางผัง ทีนี้ก็เลยวิศวกรเนี่ยเขาก็เลย เข้ามา ดูปัญหาดังกล่าวด้วย เลยมีคำถามว่าทำยังไงจะวางผังได้ดี นะ การวางผังก็เลยเป็นความสำคัญอันดับต้นๆเลยที่จะมาช่วยแก้ปัญหาเนี่ย คำว่าวิศวกรอุตสาหการคืออะไรครับ ก็คนที่ทำอะไรครับทำหน้าที่มาดูแลตรงเนี้ยมาตั้งแต่เรื่องวางแผนการผลิต วางแผนการวางผังเนี่ย บางคนจบมาหลากหลายเลยนะครับ บางคนบอกเฮ้ยวสบอุตสาหการ บางคนก็เรียนมาทางวทบ วทบก็วิทยาศาสตร์บัณฑิตนะเนาะ บางคนก็อสบอุตสาหกรรมศาสตร์บัณฑิต มีคอบอีกเอาครุศาสตร์อุตสาหกรรมบัณฑิต อย่างบางหลักสูตรก็ทรบเทคโนโลยีบัณฑิต ไม่ว่าจะจบอะไรมาทำหน้าที่ตรงเนี้ยเขาเรียกวิศวกรทางอุตสาหการได้ อันนี้เขาก็มาดูที่เรื่องของ ความเป็นมา <coughs> ปกติเขาจะนิยมเรียกกันสั้นว่า IE วิศวกรที่ทำงานด้านเนี้ย โอ้โหนี่มีถึงระดับ อเมริกาเลยนะแสดงว่าเขาให้ความสำคัญกับคนที่เป็นวิศวกรด้านดูแลการผลิตนะครับ เขาเลยบอกไว้ว่า วิศวกรรมอุตสาหการศึกษาเกี่ยวกับการออกแบบ การปรับปรุงติดตั้งระบบ ที่ใช้คนวัตถุดิบเครื่องจักร เขียนแบบ ต้องรู้เยอะด้วยมีเรื่องของการคำนวณ ต้องรู้ทางสังคม ต้องรู้จักความวิเคราะห์ในเชิงวิศวกรรมเป็นไงครับวิเคราะห์เชิงวิศวกรรม ใช้เครื่องมือมาวิเคราะห์ได้ เครื่องมือในทางวิศวกรรมถ้าบอกทาง Industrial มีอะไรบ้างครับเช่น 5W1H นี่หลายๆคนก็น่าจะได้เรียนมาแล้วตั้งแต่ปี 1 ปี 2 มีอะไรครับมี 5 2 เนี่ย 5 2 เขาเอามาใช้ในงานวิศวกรรมได้ YY YY Analysis แบบเนี้ย ในเชิงวิศวกรรมคือเอาเครื่องมือทางวิศวกรรมทางวิทยาศาสตร์มาใช้ มีเรื่องการออกแบบด้วยออกแบบก็คืออะไรครับเขียนแบบ drawing เขียนแบบคอมพิวเตอร์ แต่นี้มีเรื่องอะไรอีกครับ simulation เอา simulation เนี่ยมาใช้ประโยชน์คือการจำลองสถานการณ์ ว่าถ้าของจริงอ่ะมันจะออกมาแบบเนี้ยเราก็จะเห็นภาพเป็นรูปธรรม การวางผังก็เลยเป็นเรื่องของการออกแบบ ก็ดีไซน์ การติดตั้งระบบของคน วัตถุดิบ เครื่องจักร คนคือแมนนะครับ วัตถุดิบคืออะไรครับ material เครื่องจักรก็ machine เกือบจะเป็น CM แล้วครับ การวางผังที่ดีจะเป็นการสำคัญ การบริหารได้มีประสิทธิภาพ อันนี้คืออะไรครับ บางทีเนี่ย วางลายผลิตไปแล้ว พอทำไปสักพักหนึ่งก็ เอ๊ะ มาปรับผังใหม่ได้ไหม มันก็ได้นะครับ เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพตัวนี้ วางผังเนี่ย มันจัดได้หลายๆกิจกรรม จึงมาเป็นบรรทัดฐานในการประเมินผล เพื่อให้เกิดคำว่าเหมาะสม เขาเลยใช้คำว่า วางผังที่ดีที่สุด หลังจากได้รับการประเมินก็ขึ้นอยู่กับสถานการณ์นั้นด้วยนะ เช่นอะไรครับ มีออเดอร์ เข้ามาของเดิมปกติทั่วไปมี 5,000 ชิ้น วันละ 5,000 ชิ้น อยู่ดีๆ สินค้าขายดีมาก ลูกค้าสั่งที 15,000 เนี่ย มาดูว่าผัง จะจัดยังไงให้มันผลิตได้เท่านี้ ความเหมาะสมก็คือตาม สถานการณ์แบบนี้ด้วย เพื่อให้ มีการขนถ่ายน้อย ระยะทางสั้น เหมือนที่เราเขียน FPC การขนถ่ายที่น้อยระยะทางสั้นก็จะทำให้ประหยัดเวลาในการผลิตไป นะ แล้วก็มีเรื่องค่าใช้จ่ายในโรงงานเป็นเกณฑ์ด้วย จะจัดผังจะมีค่าใช้จ่ายเท่าไหร่ ค่าดำเนินงาน แล้วเขาก็มาสรุปตรงนี้ การจัดผังที่เหมาะสมคือ ทำให้เสียค่าใช้จ่ายต่ำสุดนั่นเอง ค่าใช้จ่ายในการผลิตในการดำเนินการผลิต มีคำถามอีก ทำไมต้องพิจารณาวางผัง เขาบอกว่า ต้องไปสัมผัสกับ ผลที่จัดผังแล้วไปทำงาน หลายๆคนเลยต้องมามีส่วนที่มาได้ผลกระทบตรงนี้ หัวหน้างาน สนใจผลผลิต ผู้บริหารระดับกลาง ก็คืออย่างเช่น หัวหน้าส่วนงานนะ หัวหน้าฝ่าย หัวหน้าลาย ก็ผลผลิตเหมือนกัน มีเรื่องของต้นทุน ในส่วนที่เขาเห็น เขาดูแล ถ้าดูแลดีเป็นไงครับ ได้รับคำชมเชย ได้ผลเป็น เงินพิเศษ เงินโบนัส การปรับเงินเดือน ก็ช่วยเจ้าของกิจการเขาประหยัดไง ทีนี้เขาก็มามองกันว่า จะวางผังให้ดี มันมีส่วนมาจากอะไร เช่นสินค้าเปลี่ยนแปลง อาจจะ ผลิตขวดเนี้ย ผลิตขวดใส่น้ำดื่มเนี้ย พอเปลี่ยนรูปทรง เปลี่ยนขนาด ก็ต้องมาวางออกแบบใหม่ มีสินค้าใหม่ ผลิตภัณฑ์ใหม่ เนี่ยที่ผมยกตัวอย่างการผลิตเปลี่ยนแปลง อยู่ดีๆ พอขายดีมากเลย จะต้องทำไง เครื่องจักรบางอย่าง มันหมด ยุคของมันต้องเปลี่ยน มีอุบัติเหตุเนี่ยสำคัญ สภาพแวดล้อมคนงานไม่ดี แสงสว่าง เสียง ความร้อน ความเย็นเงี้ย เปลี่ยนทำเลที่ตั้งโรงงานเลย เพราะ ตลาดก็คือ ลูกค้าด้วย การส่งของด้วย มันเปลี่ยนตำแหน่ง การลดต้นทุนการผลิต เนี่ยแล้วเขาก็มาอธิบายนะครับว่าออกแบบผลิตภัณฑ์เปลี่ยนแปลง มีรูปแบบเปลี่ยน เช่น รถยนต์รถมอเตอร์ไซค์เนี่ยมีการอะไรครับ เปลี่ยนโฉม เขาเรียกว่า minor change กับ major change ส่วนใหญ่จะเป็น minor minor แปลว่าลอง เปลี่ยนโฉมนิดหน่อยปรับปรุงตรงโคมไฟ ตรงสปอยเลอร์หลัง ถ้าเป็นมอเตอร์ไซค์ก็มีหน้ากาก มีเฟรมอะไรประมาณนี้ครับ ก็เลยต้องมาดูว่าต้องจัดผังใหม่ไหม หรือ 2.2 ทำผลิตภัณฑ์ใหม่ เนี่ย พอมีผลิตภัณฑ์ใหม่ ก็เลยต้องบางอย่างต้อง หยุดการผลิตไปเลย พอหยุดการผลิตไปแล้ว ก็ต้องมาออกแบบใหม่ว่าไอ้ของเดิมเนี่ย
ทีแรกว่าจะไม่มานะ
มันเป็นยังไง
พี่สวัสดีค่ะ โอ้ไม่ขอเร็วจัง
ยังใช้ได้อยู่เหมือนเดิมไหม หรือ ถ้าบางส่วนต้องปรับ มันมีผลกับตำแหน่งการวางเครื่องจักรไหม ก็ต้องตามสมัยนะครับ เรื่องการผลิตสินค้า เนี่ยการผลิตเปลี่ยนแปลงยกตัวอย่างไปแล้วนะครับ อันนี้เขาก็ทำเป็นภาพให้เห็นได้ง่าย ว่ามาวางผังทำไม ในหน้าจอที่ผ่านมายกตัวอย่างไปแล้วครับ เครื่องจักรอุปกรณ์ล้าสมัยเช่นบางทีใช้เอาโรบอติกเข้ามาใช้แทนแรงคนเนี่ย หรือ หมดอายุของเดิมหมดอายุโรงงานเนี่ยดำเนินกิจการมา 20 ปีแล้ว ไอ้ของเนี่ยจากที่มันเป็นกลไก เดี๋ยวนี้มันต้องใช้ระบบ pneumatic ไฮดรอลิก ระบบคอมพิวเตอร์มาควบคุม มีอุบัติเหตุอันนี้แน่นอนเลยครับ พอมีอุบัติเหตุปุ๊บมีเรื่องเกี่ยวกับคนเกี่ยวกับกฎหมายละ ก็ต้องรีบเลย รีบแก้ไข สภาพแวดล้อมนะครับมันมีผลทำให้การทำงานมันไม่มีประสิทธิภาพที่ ควรจะได้อะ เหมือนเราอะ เราอยู่ที่ร้อนๆที่อุ่นๆเนี่ยหรือที่มันเย็นเกินไปนะครับเป็นไง ว่าไม่อยากจะอยู่กับจุดเดิมนานๆนะเนาะต้องปรับ เปลี่ยนทำเลใหม่เลยอันนี้เรื่องใหญ่หน่อย เพราะอะไรครับ เวลาไปตั้งสถานที่ใหม่เนี่ยมันก็มีเรื่องของต้นทุนที่ดิน มีเรื่องของ การทำสร้างอาคารเงี้ย แต่เขาบอกแล้วนะว่าต้องศึกษาทำเลให้ดีก่อน ว่าไปตั้งแล้วเนี่ยจะลดค่าใช้จ่ายจริงไหม ถ้าไปตั้งแล้วค่าใช้จ่ายเพิ่มมันก็ไม่คุ้ม เดี๋ยวหัวข้อต่อไปจะมีเรื่องการเลือกทำเลที่ตั้งโรงงานด้วย ก็อย่างที่บอกลดต้นทุนการผลิตนะครับจัดผังเพื่ออะไรครับ ลดขั้นตอนพอลดขั้นตอนแล้วก็ลดระยะทางพอลดสองอย่างนี้ได้เวลาในการผลิตก็น้อยลง เวลาการผลิตน้อยลงก็ทำให้ได้ผลผลิตที่มากขึ้น ปัญหานะครับ ก็เขาแบ่งเป็น4ประเภท ปรับส่วนน้อย จัดผังเดิม จัดเปลี่ยนตำแหน่งสิ่งอำนวยความสะดวกที่ยกตัวอย่างนะครับอำนวยความสะดวกรถเข็นรถแฮนด์ลิง รถโฟล์คลิฟต์หรือจุดยกของ จุดสายพานส่งวัตถุดิบเงี้ย หรือ ถ้าสร้างโรงงานใหม่ วาง เขาก็จะเอาแนวเดิมของการผลิตเดิมนะครับ เพราะว่าวางผังวางแผนกันมาดีแล้วไงเป็นประสบการณ์เดิม เขาอธิบายนะครับเปลี่ยนแปลงส่วนน้อย ปรับปรุงทำอุปกรณ์เครื่องจักรหรืออุปกรณ์อำนวยความสะดวกใหม่ 2. จัดผังโรงงานเดิม เช่นมีการออกแบบสินค้าและผลิตภัณฑ์ใหม่ เลยต้องปรับปรุงผังโรงงาน เปลี่ยนสิ่งอำนวยความสะดวก ส่วนใหญ่แล้ว ต้องจัดเพราะว่าเนื้อที่ของเดิมมันมีจำกัด ก็เลยต้องปรับใหม่ อย่างที่ 3 เปลี่ยนสิ่งอำนวยความสะดวก เพื่ออะไรครับ ลดค่าใช้จ่ายให้ต่ำ เพื่อสิ่งอำนวยความสะดวกดีก็ทำงานเสร็จได้ไวขึ้นน่ะ นะครับ ก็เลย ความสัมพันธ์มันก็เลยโยงถึงกันหมดเลย ใน4ประเภทเนี่ย มันปรับเกี่ยวเนื่องกันได้ทั้งหมดเลย ดูที่เส้นทึบนะครับ เส้นทึบเนี่ยเป็นหลัก เช่น สร้างอาคารโรงงานใหม่ เพราะมีผลิตภัณฑ์ใหม่ การผลิตเปลี่ยนแปลง นั่นเลยครับ เครื่องจักรอุปกรณ์สิ่งอำนวยความสะดวกล้าสมัย เส้นปะก็คือเป็นปัจจัยย่อยลงมา ความถี่นะครับ เห็นไหม ดูที่เส้นเนี่ย สร้างอาคารโรงงานใหม่ครับ จากรูปเนี่ยสร้างอาคารโรงงานใหม่เพราะ 1 1 2 3 4เนี่ย 4หลัก ส่วน องค์ประกอบที่มีผลกระทบต่อผังโรงงานก็เนี่ย เช่น เรื่องของประสบการณ์ คนประสบการณ์เยอะก็จะได้รายละเอียดหน่อยในการช่วยวางแผนจัดผัง เนี่ยอันนี้ก็เรื่องของ ผลกระทบเขาสรุปมาให้8ด้าน ด้านวัสดุเครื่องจักรคนการเคลื่อนที่การคอยดูใน Flow Process Chart แล้วนะครับมีตัวเนี้ย การเคลื่อนที่การคอย การบริการด้านตัวของอาคารโครงสร้าง ความเปลี่ยนแปลงที่เกิด เรื่องของวัสดุนะครับก็จะมีวัตถุดิบหลัก วัสดุที่นำเข้า วัตถุดิบหลักเช่นถ้าทำยางรถยนต์เนี่ยวัตถุดิบหลักคืออะไรครับยางพารา วัสดุที่นำเข้ามาเพิ่มเช่นผงเคมีที่เอามาส่วนผสมมิกเซอร์ แล้วก็มีเรื่องของวัสดุในขบวนการผลิต ผลิตสินค้าเสร็จแล้ว บรรจุภัณฑ์แล้ว การเบิกจ่ายวัสดุที่เอาไปใช้ในการผลิต พอของเสีย เหลือซากมีซากด้วยคือหมดสภาพใช้ไม่ได้ เศษขอบและของเสียของวัตถุดิบ วัสดุในการทำการบรรจุภัณฑ์ วัสดุเพื่อบำรุงรักษาอันนี้ฝ่ายช่างแหละ แล้วก็มี ส่วนของ การออกแบบผลิตภัณฑ์ คุณสมบัติของเคมี คือบางอย่างเนี่ย มันเป็นเนื้อวัตถุที่เกี่ยวข้องกับทางเคมีเช่น เม็ดพลาสติกเอามาแปรรูปทำเป็นผลิตภัณฑ์ ปริมาณ ชิ้นส่วนประกอบ เดี๋ยวหัวข้อต่อไปจะมีเรื่องชิ้นส่วนประกอบ <coughs> แล้วก็เป็นตัวอย่างนะครับว่า วัตถุมันขนาดมีผลกับการวางผังยังไง ถ้าเป็นแบบกอเนี่ยนั่งประจำตำแหน่งหยิบชิ้นเล็ก แบบขอเป็นสายพานการผลิตประกอบรถยนต์ แบบคอเป็นอะไรครับใหญ่ๆเลย แล้วมาประกอบเช่นรถไฟฟ้า หนึ่งคันเงี้ย ในส่วนขององค์ประกอบเครื่องจักรเนี่ยมันก็จะมี เขาเรียกว่า แยกเป็นเครื่องจักรที่ใช้ในการ ในลายผลิต อุปกรณ์หรือขบวนการที่ทำให้เกิดการเปลี่ยนคุณสมบัติ เช่นอะไรครับ การเปลี่ยนจากสภาพของเหลว ให้เป็นของแข็งเนี่ยเป็นรูปเป็นร่างหรือเปลี่ยนจากของแข็งเป็นของเหลวไปผ่านความร้อนเนี่ย ตำแหน่งจุดเสียบปลั๊กไฟฟ้า ปลั๊กเครื่องปั๊มลม เครื่องมือต่างๆในการจับงานหรือเป็นเครื่องจักรเป็นแม่พิมพ์ การขึ้นรูปและกระสวนก็จะเป็นงานเกี่ยวกับเทคไทนะครับ เป็นเชือกเป็นผ้าเป็น เกจนะครับเครื่องมือวัดอุปกรณ์ทดสอบบางโรงงานต้อง มีตัวสุ่มตัวอย่างเอาไปเทสคุณภาพนะครับ เครื่องมือที่ใช้มือทำงาน อันนี้เกี่ยวกับคน อุปกรณ์ที่ใช้ควบคุม เครื่องจักรที่ไม่ได้ใช้งาน หรือเสีย เครื่องจักรที่ใช้เพื่อบำรุงรักษา อุปกรณ์ในโรงงาน ให้เห็นเลยครับให้เห็นว่าต้องมีพื้นที่ให้พวกนี้ด้วย แล้วก็จะมีเรื่องของ การผลิต เครื่องจักร การนำเครื่องจักรมาใช้ให้เกิดประสิทธิภาพที่สุด ความต้องการเครื่องจักรและการผลิตเนี่ยไปวางผังใหม่ก็ต้องรู้ว่า ต้องใช้เครื่องจักรแต่ละประเภทประเภทละกี่เครื่อง ถ้าเป็นด้านคนนะครับ ก็จะเป็นเรื่องของแรงงาน กลุ่มผู้นำก็คือหัวหน้าคนงาน กลุ่มผู้จัดการ หัวหน้าแผนกหัวหน้าคนงาน กลุ่มผู้นำโทษทีกลุ่มผู้นำก็คือผู้บริหารระดับกลางขึ้นไป ส่วนหัวหน้าแผนกก็ ลงมา แล้วก็เป็นสายงานบริหารก็เป็นผู้จัดการโรงงานขึ้นไป เนี่ยนะครับกลุ่มแรงงานรอง คนที่มาปรับตั้งเครื่องจักร พนักงานขนถ่าย พนักงานพัสดุ คนวางแผนในโรงงาน พนักงานคุมเวลา เป็นไงครับพนักงานคุมเวลา ก็ส่วนใหญ่ก็จะไปอยู่ที่ฝ่าย HR ไอ้ที่ตอกบัตรกันอยู่อะ วิศวกรหรือช่างเทคนิค พนักงานตรวจสอบคุณภาพ บำรุงรักษา นักการภารโรงแม่บ้าน พนักงานรับของส่งของ บางทีเขาใช้คนคนเดียวกันนะครับ Security พนักงานดับเพลิง อันนี้ก็ต้องแบบ ตั้งทีมงานละครับ ถ้าเป็นในโรงงานนะครับ เขาคงไปจ้างคนมาเอาไว้ดับเพลิงโดยเฉพาะนะ ซ่อมเครื่องจักรลงต้นกำลัง เนี่ย เยอะนะครับเนี่ยฝ่ายฝึกอบรมก็เอามาจากคนในบริษัทนั่นแหละ ฝ่ายเตรียมอาหาร ปฐมพยาบาล ปกติแล้วกฎหมายต้องมีนะครับ ห้องพยาบาล ตามขนาดของแรงงาน แล้วก็ออฟฟิศนะครับสำนักงาน ทีมบริหารด้านสนับสนุนกิจกรรมผู้จัดการโอ้ชื่อยาวเนาะ สิ่งควรคำนึงก็คือความปลอดภัยจำนวนคนงานที่ต้องการ การใช้คนให้เกิดประโยชน์ แล้วก็มีส่วนของการเคลื่อนที่ อะไรเคลื่อนที่ วัตถุดิบ หรือบางประเภท ชิ้นงานใหญ่มาก อุปกรณ์เลยต้องเคลื่อนเข้าไปหาเนี่ย เขาก็เลยให้ดูเพื่ออะไรครับ ป้องกันอุบัติเหตุ เนี่ย มันจะมีพวกเนี้ยรางเลื่อน อุปกรณ์วิ่ง ลูกกลิ้ง เครน อุปกรณ์กำหนดตำแหน่ง คืออะไรครับ เช่นบางทีวัตถุดิบมันวิ่งมาสายพาน ถ้ามันวิ่งเกินแล้วมันจะไม่ได้ทำงานกับกระบวนการจุดทำงาน แต่ต้องมีจุดจับไว้ รถเข็น รถแทรกเตอร์ โฟล์คลิฟต์ ยวดยานบนถนน การขนส่งมาที่โรงงาน การขนส่งทางอากาศต้องใช้ไหม หรือใช้แรงงานสัตว์ประเภทไหนบ้าง โอ้นี่น่าจะเป็นยุคเก่าหน่อยนะครับ ขนส่งโดยใช้แรงงานสัตว์ แล้วก็จะมีเรื่องของ การ เขาเรียกว่าสินค้าเนี่ย ในขบวนการผลิตเวลามันมีหลายๆชิ้น เวลาจะยกย้ายไปทีก็ใช้พวกเนี้ยกล่องหีบลังถาด ถังถาด มีตะแกรงมีแท้ง มีฐานรองรับเป็นแผ่นรอง อันนี้ก็ให้มีพาเลทเงี้ย เอาโฟล์คลิฟต์ใช้งาเสียบเข้าไปแล้วยกเลย ใช้ตู้ลิ้นชักชั้น หรือใช้อุปกรณ์จับยึด ในส่วนของการเคลื่อนที่ก็จะมีเรื่องของเส้นทางการไหล การลดการขนถ่ายที่มันไม่จำเป็นออกไป วิธีขนถ่าย เนื้อที่ในการเคลื่อนที่ในการ ทำพวกนี้ วิเคราะห์วิธีขนถ่าย อุปกรณ์ขนถ่ายวัสดุ ส่วนในส่วนของการที่ต้อง มีการรอคอยเกิดขึ้นจะมีพวกนี้ค่าใช้จ่าย ไปและจาก ขนถ่ายวัสดุในพื้นที่ การตรวจสอบวัสดุ ค่าใช้จ่ายเนื้อที่ ค่าดอกเบี้ยในการเอาของมาวางรอ ค่าใช้จ่ายในการ ป้องกันวัสดุที่รออยู่ ต้องระวังเรื่องอะไรครับ ของบางอย่างโดนแสงแดดมากไม่ได้ ของบางอย่างโดนความชื้นก็ไม่ดี เนี่ยแล้วก็จะมีเรื่องของภาชนะบรรจุหรืออุปกรณ์ รองมารองรับ ทำเป็นตะกร้าใหญ่ๆ ทำเป็น ถาดใหญ่ๆอย่างเงี้ย หรือต้องเทปูนหรือเปล่าในพื้นที่นั้น เพื่อกันไม่ให้เกิดการซึม แล้วก็มีเรื่องของ พื้นที่รองรับของเข้า คลังสำหรับเก็บวัสดุ ที่พักวัสดุคำว่าพักก็คืออยู่ชั่วคราว คลังเก็บสินค้าใน ก็ คลังสินค้าคืออะไรครับ ก็คือผลิตภัณฑ์ ที่เสร็จแล้ว ที่พักวัสดุที่รอระหว่างหน่วยทำงาน จะส่งไปอีกหน่วยหนึ่ง แล้วก็มีเรื่องของคลังสินค้าที่รอคอยการส่งลูกค้าจะมารับ เกิดสินค้าที่ต้องส่งกลับคืนจากลูกค้า หรือ เก็บเศษซากในการผลิต มีเรื่องของ วัสดุในการบำรุงรักษาด้วย เก็บเครื่องมือแม่พิมพ์ แบบจับยึด เก็บเครื่องจักรที่ไม่ได้ใช้ เนี่ยแล้วก็ต้องพิจารณาพวกนี้อีก พื้นที่คอยของ เนื้อที่สำหรับวางของที่รอคอย ต้องมีอุปกรณ์ป้องกันเก็บของด้วย ด้านการบริหารเหมือนกัน ในโรงงานอุตสาหกรรมต้อง ทำอะไรครับ วางผัง การให้บริการ กิจกรรมอำนวยความสะดวก แล้วก็มีเรื่องของการบริการการ service ทางเดินเข้าออกในโรงงาน ไปสำนักงาน ไปจุดรับของเนี่ย ห้องน้ำที่จอดรถ การป้องกันอัคคีภัย แสงสว่าง ระบบปรับอากาศ สำนักงาน ในส่วนของการให้บริการกับวัสดุกับผลิตภัณฑ์ ก็จะมีเรื่องของ QC ควบคุมคุณภาพ ควบคุมการผลิต ควบคุมของเสีย ถ้าเป็นเครื่องจักรก็คือ การ บำรุงรักษาต้องมีพื้นที่ให้เขา การใช้อุปกรณ์ช่วยในสายงานการผลิต ส่วนด้านอาคารโรงงาน ก็ต้องดูว่าโรงงานเนี้ยทำผลิตภัณฑ์อะไร เป็นแบบพิเศษไหม หรืองานทั่วไป ใช้กี่ชั้น รูปทรงใช้ต้องใช้แบบไหน ต้องมีชั้นใต้ดิน ต้องมีชั้นลอยมาช่วยไหม คือใช้พื้นที่ให้เป็นประโยชน์สุดๆ หน้าต่างต้องมีหรือไม่มี พื้นอาคารใช้อะไร ใช้วัสดุอะไร หลังคาและเพดาน ผนังและเสา ลิฟต์บันไดในส่วนของพื้นที่ที่มีหลุม คือพื้นที่เดิมมันมี หรือพื้นที่ที่เป็นไงครับ มันมีส่วนลึกลงไป บางทีอาจเกิดจาก อาคารสองอาคารเนี่ย มันเหลื่อมกัน ก็เลยต้องวางแผนให้ดี ด้านการเปลี่ยนแปลงนะครับ มีอะไรครับ เปลี่ยนแปลงของวัสดุ การเปลี่ยนแปลงของขนาดในการผลิต บางทีมันใหญ่ขึ้น บางทีมันเล็กลง ต้องการวัสดุชนิดอะไรบ้าง เครื่องจักรต่อไปจะเปลี่ยนแปลงเป็นแนวทางไหน เล็กลงใหญ่ขึ้น ใช้เทคโนโลยีใหม่ๆ ขบวนการผลิต การเปลี่ยนแปลงคนทำให้น้อยลงหรือเท่าเดิมหรือเพิ่มขึ้น ชั่วโมงทำงาน เนี่ยก็ดูเรื่องของ skill ของคนงานนะครับ จะต้องพัฒนาไปในด้านไหนด้วย สนับสนุนการผลิต ที่มันเกิดการเปลี่ยนแปลง การขนถ่ายวัสดุ การเปลี่ยนแปลงภายนอก เนี่ยเห็นไหมปัญหามันเยอะมากเลย มันไม่ใช่ว่า เวลามาวางผังแล้วจะคิดได้คนเดียวเขาถึงบอกว่าต้องมีคนมีอะไรครับ มีประสบการณ์มาช่วยด้วยถึงจะดี